หลังจากที่นำชีสไป ทำให้เขาร้อนนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะใส่ผักเครื่องเคียงเข้าไป สาเหตุที่ใส่ถาดหลุมแบบนี้ ในการที่หมุนง่าย หมุนผักง่ายๆ อาหารผักชิ้นใหญ่ไปนะ เขาก็จะมาบี้ให้เล็กๆ เราไม่ได้เอาผักผักไปสับนะทุกคน
Yummy.
โอเค eat more honey.
Okay, I eat more cheese.
Yummy, eat more. Mm, eat more cheese.
Cheshire cheese.
อือฮึ คิดยากเนาะใส่ดีไม่ใส่ดี ต่อไปเขาก็จะ ใส่ ครีมหรือข้าวโพดดีคะ เพราะอย่างนี้ขาดไม่ได้คือข้าวโพดกรอบ นะข้าวโพด ขาดไม่ได้ ดูนะคะดูวิธีเขาจะทำ ดูวิธีเขาทำ อืมนะ
Mm.
That's sad. อืม ลูกก็ทำตามนะ
Mommy.
Yeah. ลูกก็ทำตาม
Mm. Ha ha!
อ่า
This is a chop chop. I chop I chop chop.
อืมเลียนแบบพ่อแล้วทีนี้อ่ะเลียนแบบพ่อ พ่อมีอะไร ฉันจะใส่ให้เหมือนกัน
Middle. I seven the middle.
อ่า
Yeah, yes.
นั่งกินข้าวบนโต๊ะเดียวกัน
Seven.
สร้างความสามัคคีนะทุกคน
Is you seven?
ดู ดูความรัก ความรักพ่อ
Hmm?
ใส่แครอทให้
Okay. I did seven.
พ่อไม่กินแครอท เขาก็ใส่แครอทให้ ความรักนะ นั่งกินข้าวบนโต๊ะเดียวกัน ผูกสัมพันธ์ความรักสามัคคี
Daddy, can you hear me?
อือฮึ อืม
Mm.
อืมทูฮาไซ
Ah!
ต่อไปเขาก็จะใส่ซอสแล้วนะคะทุกคน ใส่ซอสแล้ว ทุกคนเห็นไหมว่ามันเยอะขนาดไหน แต่ถ้าว่าเขาเอาไปพันละนะ
Yeah, open.
เขาไม่กินนะคะ เขาว่ามันเหนียว เขาจะกินแบบนี้นะ
Daddy, I open your yummy. Can
หลายคนก็กินแบบนี้นะคะทุกคน
Daddy, Daddy,
เดี๋ยวนะใส่ซอสครีมเข้าไป อันนี้เค็มนะคะ ซอสนี้ แล้วก็ใส่น้ำทาโก้เข้าไปเนาะ ตัวนี้ทาโก้เนาะ
Can you doctor?
อือฮึเมเลน่าก็กินนะคะ น้ำทาโก้เนาะ ราดลงไป จั๊วยังไง
Hmm?
อันเลย
Daddy, Daddy, Daddy. Huh? Nothing.
นั่นแหละ enjoy เป็นไงคะทุกคน
I nothing.